จริงๆแล้วเนี่ยถ้าพระเอาตามธรรมวินัยจริงๆการถวายเนี่ยมันเป็นสังฆทานมันใช้รวมนะ
ถวายวัดเท่านั้น
เป็นสังฆทานใช้รวมวัดจนวัดรวยควรจะแบ่งกันด้วยซ้ำไป
แล้วก็ต้องเปลี่ยนสิคะสวดศพเนี่ยโอ๊ยไปถวายเสร็จเอาซองนี้ซองนี้เลิก
คณะสงฆ์ก็จะ
ถวายทีเดียวอันนี้คือฆราวาสไปจัดการเองมันก็เลยเป็นแบบนี้เปล่า
ไม่หรอกพระนี่แหละจัดการกันเองไปวางระบบกันแบบนี้เป็นแพทเทิร์นกันมาถ้าไม่ไม่สวดไปไม่ใส่ซองให้ใครจะมาสวดให้อะก็ไม่สวดอีกอย่างเงี้ยเนี่ยพอเวลาอาจารย์พูดปัญหาแบบเนี้ยเดี๋ยวก็มาด่ามาทัวร์ลงอาจารย์อีกซึ่งมันเป็นเรื่องจริง
จาน เออ แล้วกล้าไหมฮะว่าจะมีราคากลางประกาศมาเลยว่าสวดศพถวายพระคืนนึงไม่ต้องเกินเท่านั้น
สวดศพองค์ละร้อย
เออ
ไม่ต้องถวายเกินจากนั้น
ไม่มีใครสวดหรอกจะทั้งนั้นน่ะทุกวันนี้เขาไม่ได้สวดรับกันร้อยเดียวเขาสวดกันน่ะขั้นต่ำสามร้อยห้าร้อย
อุ้ยตายเหรอ
ใช่
เดียนไปวัดเดียนไม่เคยทำบุญเกินร้อยสองร้อยเลย
ถ้าเป็นวัดใหญ่ ถ้าเป็นวัดใหญ่ๆเนี่ยเขาหลักพันด้วยซ้ำใส่ซองอ่ะหลักพันถึงหลักหมื่นด้วย
เหรอ
อ่ะ
ซ้ำใช่
ผมนึงบอกคณะสงฆ์กล้าประกาศราคากลางไหมเราว่าศาลาไม่ให้เก็บเกินเท่านี้สวดศพไม่ให้ถวายเกินเท่านี้
เนี่ยพูดแบบนี้นรกนี่ยามาทำธุรกิจใส่พระ
เอา
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ